สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวชลธิชา เทนสุนาค่ะ รหัส หกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์หกห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิรินภา บุตรน้ำเพชร รหัส หกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ ยะคะเรศ รหัส หกหกศูนย์สามศูนย์สองสามหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวนพมาศ บุญเพ็ง รหัส หกหกศูนย์สามศูนย์สองสี่สอง ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารเลี้ยงเชื้อชนิด Salmonella-shigella Agar หรือ SS agar นะคะ โดยเราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าอาหารเลี้ยงเชื้อกันก่อนค่ะ
อาหารเลี้ยงเชื้อคือ อาหารที่มีส่วนประกอบของสารอาหารที่จุลินทรีย์ใช้ในการเพิ่มจำนวน หรือใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ
อาหารเลี้ยงเชื้อชนิด Salmonella-shigella Agar โดยอาหารเลี้ยงเชื้อชนิด SS agar เป็นแบบ Differential Selective Media เป็นการแยกชนิดของเชื้อในกลุ่มของเชื้อเดียวกันออกจากกัน โดยอาหารเลี้ยงเชื้อชนิด SS agar จะใช้แยกความแตกต่างของเชื้อ Salmonella และเชื้อชิเกลลาที่เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะและโรคในลำไส้ โดยจะติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร โดยส่วนใหญ่จะเกิดจากเชื้อ Salmonella และชิเกลลาที่อาจปนเปื้อนมากับเนื้อสัตว์ ไข่ดิบ เป็นต้น
องค์ประกอบ อาหารเลี้ยงเชื้อ Salmonella-shigella Agar หรือ SS agar หนึ่ง Culture Fruit Pure ปริมาณ ห้ากรัม สอง Beef Extract ปริมาณ ห้ากรัม สาม Pectic Digest of Animal Tissue ปริมาณ สิบ กรัม สี่ แลคโตส ปริมาณ แปดจุดห้า กรัม ห้า ไบซอนมิเตอร์ ปริมาณ สิบ กรัม หก โซเดียมซิเตรต ปริมาณ แปดจุดห้ากรัม เจ็ด โซเดียมไทโอซัลเฟต ปริมาณ แปดจุดห้ากรัม แปด เฟอริกซิเตรต ปริมาณ หนึ่ง กรัม เก้า Brilliant Green ปริมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสาม กรัม สิบ Neutral Red ปริมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กรัม สิบเอ็ด Agar ปริมาณ สิบห้ากรัมค่ะ Salmonella-shigella Agar หรือ SS agar ในปัจจุบันอาหารเลี้ยงเชื้อ SS agar ส่วนมากนิยมใช้แบบอาหารที่เตรียมสำเร็จแล้ว พร้อมที่จะเพาะเชื้อได้ทันที อาหารเลี้ยงเชื้อสำเร็จรูปแบบพร้อมใช้งาน ทั้งชนิดผงและแบบเพจสำเร็จรูป ดังรูปภาพเลยค่ะ
วิธีการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ ตักอาหารเลี้ยงเชื้อที่เตรียมไว้ หกสิบสามจุดสอง กรัม ละลายในน้ำกลั่น หนึ่ง ลิตร นำไปต้มและกวนอาหารอย่างสม่ำเสมอ จนอาหารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน โดยไม่ต้องผ่านการฆ่าเชื้อหรือให้ความร้อนที่สูงเกินไป ซึ่งการให้ความร้อนที่สูงเกินไป อาจไปทำลายอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใช้เป็นสารคัดเลือกเชื้อจุลินทรีย์ที่ต้องการได้ จากนั้นนำอาหารเลี้ยงเชื้อมาทำให้เย็นลงที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ผสมจนเข้ากันและเทอาหารลงในจานอาหารเลี้ยงเชื้อ คุณลักษณะของอาหารเลี้ยงเชื้อ เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียเตรียมสำเร็จชนิด เอส เอส agar สำหรับแยกเชื้อแบคทีเรีย มีคุณสมบัติใช้แยกเชื้อแบคทีเรียในกลุ่ม Salmonella และ Shigella เป็น Differential Selective Media อาหารเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียสำเร็จบรรจุในพลาสติก ปราศจากเชื้อ โดยมีเส้นศูนย์กลาง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ มิลลิเมตร มีความหนาของอาหารเลี้ยงเชื้อ สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร หน้าอาหารเลี้ยงเรียบ ไม่เอียง และไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย
ซึ่งการใช้งานนะคะ อาหารเลี้ยงเชื้อ Salmonella Shigella Agar หรือ เอส เอส Agar นั้นใช้แยกความแตกต่างระหว่างเชื้อแบคทีเรียที่มีความคล้ายคลึงกัน คือเชื้อ Salmonella และเชื้อ Shigella ค่ะ ซึ่งสามารถสังเกต ได้โดยการดูโคโลนีบนผิวหน้าอาหารนะคะ ถ้าเชื้อชิเกลล่าจะเป็นโคโลนีใสไม่มีสี ส่วนเชื้อซัลโมเนลลาจะเป็นโคโลนีสีดำค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เชื้อซัลโมเนลลามีโคโลนีสีดำนะคะ เป็นเพราะว่าเชื้อซัลโมเนลลาใช้สารไทโอซัลเฟตที่อยู่ภายในอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ และได้ผลผลิตเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ทำปฏิกิริยากับเหล็กที่อยู่ภายในจานอาหารเลี้ยงเชื้อทำให้เกิดโคโลนีสีดำค่ะ ส่วนเชื้อชิเกลล่านะคะ ไม่สามารถผลิตไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้ จึงทำให้โคโลนีไม่เกิดสีค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเรื่องอาหารเลี้ยงเชื้อ Salmonella Shigella Agar หรือ เอส เอส Agar ไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ